ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงที่ 11 นะคะ ที่ดินพรีเมียมในสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นรังสิตวังน้อยค่ะ แปลงที่ 11 นี้ขนาดความกว้างอยู่ที่ 413 ตารางวาค่ะคุณลูกค้า นะคะ ช่วงเย็นวิวงามๆตะวันกำลังจะตกดินค่ะ บรรยากาศในสนามกอล์ฟที่ดินแปลงงามในสนามกอล์ฟช่วงเย็นอากาศดีมากค่ะ แปลงที่ 11 413 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตารางวา คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้นะคะ คุยกันได้ทุกเงื่อนไขนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงที่ 11 413 ตารางวา ที่ดินแปลงงามในสนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นรังสิตวังน้อย อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเดินทางสะดวกสะดวกค่ะ คุณลูกค้าติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตลอดค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ